ธุรกิจแบบไหนที่สรรพากรไม่ให้หักค่าใช้จ่ายนะคะ วันนี้หลาย ๆ คนนะคะทำธุรกิจแต่เราเองก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ส่วนใหญ่อะเวลาที่เราทำธุรกิจนะคะ มันจะมีกฎหมายบอกว่าธุรกิจบางตัว คุณสามารถเอาค่าใช้จ่ายมาใช้ได้ในแบบที่สรรพากรกำหนด สมมุติวันนี้ถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายสินค้าออนไลน์ใช่ไหมคะ ซึ่งถือเป็นรายได้ตาม 40 วงเล็บ 8 แบบนี้สรรพากรเองก็จะให้คุณเอาค่าใช้จ่ายอะค่ะมาใช้ได้แบบเหมาๆก็คือ 60% คือคุณมี100คุณเอามาใช้ได้ 60 บาทอย่างเงี้ยเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ต้องมีเอกสารใดๆทั้งสิ้น หรือคุณอาจจะเรียกค่าใช้จ่ายแบบที่คุณมีเอกสารแบบถูกต้อง อย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าเป็นค่าใช้จ่าย แต่ในบางประเภทของภาษีอะค่ะสรรพากรก็จะไม่ให้เรานำค่าใช้จ่ายมาใช้นะคะ ซึ่งจะเป็นพวกเรื่องของดอกเบี้ย เงินปันผล หรือคนที่เล่นคริปโตอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เอากำไรมาเสียภาษีพวกอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นรายได้ตาม 40 วงเล็บ 4 ซึ่งไม่สามารถจะนำเรื่องของค่าใช้จ่ายมาใช้กับทางกรมสรรพากรได้ และมันก็มีความแตกต่างอีกนะคะ สมมติว่าวันนี้คุณได้รับเรื่องของดอกเบี้ย คุณถูกหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้ 15% หรือคุณได้รับเงินปันผล คุณถูกหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้ 10% แบบนี้ค่ะ ภาษีหักณที่จ่ายตรงนั้น คุณสามารถเลือกเป็น Final Tax ได้ก็คือเป็นภาษีสุดท้าย คือไม่ต้องเอามาคำนวณเพื่อเสียภาษีตอนสิ้นปีได้ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นรายได้ตาม 40 วงเล็บ 4 จากประเภทของการเทรดคริปโตแล้วได้กำไรแบบนี้ค่ะ คุณถูกหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้ 15% ก็ตาม คุณไม่สามารถเลือกที่จะเป็น Final Tax ได้ มันจะต้องเอารายได้ของคริปโตที่เกิดขึ้นตรงนี้มาคำนวณเพื่อเสียภาษีตอนสิ้นปีอีกค่ะ นี่คือความแตกต่างของรายได้ที่คุณจะเอาเรื่องของค่าใช้จ่ายมาใช้ไม่ได้ เพราะกฎหมายไม่อนุญาตให้นำมาใช้นะคะ และถ้าคุณอยากได้สาระความรู้ดีๆ ก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ ก็สามารถติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ